これ以上争いを起こしちゃいけねえんだ。この世で一番恐ろしいのは人間の
จงต่อสู้เพื่อปกป้องสันติสุขของโลก Spriggan การกลับมาอีกครั้งนับตั้งแต่ปี 1998 ที่กินเวลานาน 24 ปี เรื่องราวของอนิเมะไซไฟในตำนานสุดคลาสสิก ถูกหยิบนำมาปัดฝุ่นใหม่ เตรียมสาดความมันผ่าน Netflix คอนเทนต์ Exclusive อนิเมะซีรีส์สุดน่าจับตา Spriggan เป็นอนิเมะแนวแอคชั่นล้ำยุค ที่ว่าด้วยเรื่องราวการปกป้องวัตถุโบราณสุดล้ำค่า ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว Spriggan เป็นผลงานการเขียนของอาจารย์ฮิโรชิ ทาคาชิเงะและอาจารย์เรียวจิ มินางาวะ ที่ภายหลังมีเรื่องฮิตอย่าง ARMS หัตถ์เทพมืออสูรและ D-Life ลุยเต็มพิกัด Spriggan ถูกตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 1989 ถึงปี 1996 และถูกมาทำเป็นอนิเมะแทบจะในทันทีหลังจากที่มังงะตีพิมพ์จบ เพราะเรื่องราวสุดมันที่ผสมผสานเข้ากับความดุเดือดเกินคาดเดา ส่งผลให้ถูกนำไปสร้างเป็นอนิเมะในปี 1998 ระยะเวลาเพียง 2 ปี มันได้เฉิดฉายได้รับความนิยมกลับไปไม่น้อย ขึ้นแท่นอนิเมะสุดทะเยอทะยานแห่งยุคทองอนิเมะ 90
この組織の特殊工作員をスプリガンと呼ぶ。
ปีนี้ Spriggan กลับมาอีกครั้งในฉบับรีเมคที่ปัดฝุ่นโดยสตรีมมิ่งเจ้าใหญ่อย่าง Netflix ร่วมมือกันกับสตูดิโอมือทองผู้อยู่เบื้องหลังมหากาพย์อนิเมะชุดโจโจเดวิดโปรดักชั่น กำกับโดยฮิโรชิ โคบายาชิ ผู้อยู่เบื้องหลัง Full Metal Alchemist Brotherhood พร้อมมือเขียนบทอย่างฮิโรชิ เซโกะจากจูจัตสึไคเซ็นและ Attack on Titan Final Season เรื่องราวของโอมินาเอะยูหลังจากที่เพื่อนเก่าของเขาถูกทหารโซเวียตและอเมริกันฆ่าตาย เพราะหวังที่จะให้วัตถุโบราณที่มีชื่อว่าโอพาร์ที่อยู่ในภูเขาไฟฟูจิ วัตถุที่สามารถควบคุมอสรพิษเพลิง ซึ่งอยู่ใต้โลกได้ หลังจากนั้นยูก็ได้เริ่มงานกับ Spriggan ให้กับองค์กรอาร์คัมเขาและ Spriggan ได้ร่วมกันต่อสู้กับกองทัพ อาชญากร และทหารรับจ้างเพื่อปกป้องโอพาร์วัตถุโบราณที่อาจจะตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว และกลายเป็นอาวุธอันทรงพลังทางทหาร เตรียมพบกับอนิเมะในตำนานอีกครั้ง ที่บอกเลยว่าใครทันไม่เด็กแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร เพราะมิถุนายนนี้ Spriggan จะหวนคืนสู่จอ Netflix อีกครั้ง ถ้าหากว่าคออนิเมะสายแอคชั่นพร้อมที่จะรับแรงกระแทก แอคชั่นลืมหายใจ และเรื่องราวไซไฟสุดล้ำที่ผสมผสานกับอารยธรรมโบราณแล้วหรือก็ Spriggan 18 มิถุนายนนี้ทาง Netflix เท่านั้น ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พวกเราผ่าโลกอนิเมะด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ